มีหลายคนมาถามว่าตัว SOP อ่ะที่หนูเขียนมาถูกต้องไหมหรือว่าผิดไหม ทีนี้พี่จะโยนคำถามให้พวกเราลองเช็คตัวเองดูว่าการเขียน SOP อ่ะเราเขียนถูกหรือเปล่านะ และอยากให้ทุกคนมาลองมาตอบคอมเมนต์ด้านล่างหน่อยว่าเรามีการเขียนแบบนี้ไหมเนาะ ข้อที่ 1 ถ้าน้องเขียน SOP เพื่อการเล่าเรื่อง 80%เล่าผลงานตัวเองทั้งหมดเล่าว่าตัวเองเป็นใครอะไรยังไงใน 80%นั้นน่ะ ถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะกด 1 แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราเขียนว่าเราเล่าเรื่องประมาณ 50%และอีก 50%น่ะเป็นการเล่าว่าแผนการที่เราจะเรียนให้ประสบความสำเร็จหรือแผนการก่อนหน้านั้นที่เราสะสมผลงานมายังไงอ่ะอย่างเป็นระบบอ่ะให้กด 2ทำไมถึงพี่ถาม 2คำถามนี้รู้ป่ะเพราะว่าการเขียน SOP อ่ะ มันคือการเขียนแบบเล่าเรื่องตัวเองส่วนหนึ่งและอีกส่วนหนึ่งคือการบอกว่าเรามีการคิดแบบเป็นระบบยังไง ฝากลองไปดูเช็คหน่อยว่า 2คำถามนี้ เราได้ทำการเขียนเป็นในแนวทางไหน เฉลยนิดนึง ถ้าเขียนเป็นแบบที่1อ่ะปรับเถอะ ลองเขียนแบบแบบที่ 2 ดูครับ เขียนแบบเป็นระบบ แล้วก็มีแผนการว่าระยะสั้น ระยะกลางระยะยาวเป็นยังไง อันนั้นแหละเรียกว่าการเขียน SOP แบบมีคุณภาพ